Three, two, one.
จะทำอย่างไร
One.
หากเพื่อนในจินตนาการ กลายเป็นความสยองที่มีตัวตน
Find you.
4. ปีศาจซ่อนแอบ ภาพยนตร์สยองขวัญนอกกระแส แต่เหล่านักวิจารณ์ต่างบอกว่าสะดุ้งแรง ผลงานการกำกับของแบรนดอน คริสเตนเซนผู้กำกับสายหลอนจากหนังแฝดอาถรรพ์ Stillborn และยังเป็นคุณพ่อลูกสอง นำประสบการณ์ส่วนตัวจากการเป็นผู้ปกครอง มาเขียนบทภาพยนตร์ร่วมกับภรรยาของเขา จนได้หนังสยองขวัญซ่อนเซอร์ไพรส์ หลังคืนหนึ่ง ลูกชายเขาเดินมาบอกว่า กลัวเด็กผู้หญิงตาสีเขียวที่อยู่ในตู้เสื้อผ้า แม้ตัวเขาจะคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของเด็ก แต่ลึกๆแล้วนั้น มันก็ชวนผวาใช่ว่าเล่น พบกับเรื่องราวมิตรภาพชวนผวา ของเพื่อนที่มองไม่เห็น ของโจชัว เด็กชายวัย8 ขวบ ช่วงวัยที่เริ่มสร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมา
Okay. Then we set them up in a line.
I think Josh has an imaginary friend.
Oh, that's cute.
I guess.
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ามัน ไม่ใช่เพื่อนในจินตนาการทั่วไป
So is there anything we can do to help him be less destructive?
You could try playing with him more at home.
เบธผู้เป็นแม่ เริ่มกังวลใจกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวขึ้นของลูกชาย หลังจากที่เขาได้แนะนำสมาชิกใหม่ของบ้านอย่างสี่ให้ทุกคนได้รู้จัก
They want to know your name.
Z?
Yep.
เหตุการณ์นี้ทำให้เควินผู้เป็นพ่อไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกพูด แต่สำหรับเบธเริ่มขุดคุยที่มาของมัน จนพบว่าบางทีสี่อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่จินตนาการ
I saw it. I saw. Z.
แต่มันกลับเป็นฝันร้ายที่กำลังจะกลืนกินคนทั้งครอบครัว
He saw you too.
ความน่ากลัวและเด็กสององค์ประกอบต่างขั้วที่มักรวมกันจนกลายเป็นภาพยนตร์สยองขวัญหลอนระดับ10กะโหลก
Josh. Joshua, I am speaking to you.
และ4ถือเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์เมื่อจินตนาการแห่งเยาว์วัยสร้างปีศาจร้ายเกินกว่าผู้ใหญ่คนไหนจะรับมือ
So real.
โดยผู้กำกับแบรนดอนคริสเตนเซนมองว่า Z คือตัวแทนของความเยาว์วัยที่แอบซุกซ่อนอยู่ลึกๆในจิตใจของเราทุกคน จิตใต้สำนึกที่ไม่อยากลุกไปเรียนหรือทำงาน แต่แค่อยากจะเล่นสนุกไปวันๆ
A lot of children develop imaginary friends, and oftentimes can be a positive.
และในขณะเดียวกัน หนังยังพาคนดูสำรวจหลักจิตวิทยา ที่ว่าด้วย Nature versus Nurture หรือธรรมชาติกับการเลี้ยงดู ที่ทำให้คนแต่ละคนมีความแตกต่าง ทั้งที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ลักษณะนิสัยหรือพฤติกรรมหลาย ๆ ด้านก็ยังไม่เหมือนกัน ซึ่งตัวแปรนั้นเองไม่ได้มีเพียงแค่ผู้ปกครอง แต่ยังรวมถึงสังคมโดยรอบ
He's a good kid. He's just got a really, I don't know, vivid imagination <laughs> right now.
4. ปีศาจซ่อนแอบนำประเด็นนี้มาขยี้ต่อให้เห็นชัดขึ้น ด้วยการให้ตัวแปรสำคัญ ไม่ใช่คนหรือสังคมโดยรอบ แต่เป็นบางสิ่งสุดสะพรึง ที่ผลักดันให้หนุ่มน้อย มีพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยน
This was the first time as parents that we were letting our kid go out and experience the world by himself for the first time. So it was this weird feeling of just like letting go and allowing someone else to teach him for once. And when he started to come home with new ideas and drawings and things that we as parents weren't in control of anymore, it led us down a rabbit hole of talking about like, well, what if he brought home something terrible for us, something that could tear our family apart? And that's when Z was born.
คีแกนคอนเนอร์เทรซี่ นักแสดงหญิงจากหนังโกงตาย Final Destination 2 รับบทเป็นเบธคุณแม่ที่ต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือลูกชายของตัวเอง
I watched a little bit of his previous film and it scared the heck out of me. I left after the first <laughs> jump scare. I really saw something in the script that I knew I could do some interesting things with and that would challenge me as an actor, and that's how I ended up on board.
เจษ ไคลน์นักแสดงเด็กมากความสามารถจาก The Boy และ Skyscraper รับบทเป็นโจชัว เด็กชายผู้มีเพื่อนใหม่ เป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น
Josh is a nice, sweet kid, but Z makes him do really bad stuff. I'm a friend of Z because I'm lonely. I don't have many friends, I think. He just walked into my life and said if he wants to be my friend.
รวมด้วยสตีเฟนแม็กแฮตทีนักแสดงรุ่นเก่าจาก Watchmen และหนังป้าป๋าอำมหิต Come to Daddy
I never thought I'd see you again.
มารับบทเป็นดรซีเกอร์ จิตแพทย์ผู้กุมความลับสุดสะพรึงเอาไว้
He's here with you, isn't he, Beth?
และสำหรับปีศาจร้าย 4 ทีมงานก็ได้ตัวลุกมัว หนุ่มร่างสูงใหญ่ ที่มีความสามารถในการดัดตัว มา makeup ให้กลายเป็นบางสิ่ง ที่หลอนเกินจินตนาการ
I mean, the whole idea of a kid and his imaginary friend is you want it to be scary, but you don't want it to be too scary that a kid might be too scared to play with it. So it was very difficult to figure out what we wanted Z to look like. We knew that we wanted to sort of feature a big smile on his face so that you could potentially see it through a child's eyes, like this thing is big and friendly because it's got this smile. But when you're looking at it through the eyes of a parent, it becomes really terrifying.
Oh, hi, Mommy. Want to play?
4. ปีศาจซ่อนแอบ จินตนาการน่ากลัวกว่าที่คุณคิด 5 พฤศจิกายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ใครเคยมีเพื่อนในจินตนาการตอนเด็กบ้าง ถ้าคุณรักหนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลอนกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST Do It พิมพ์จะละเอียดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย